สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลอนกันที่ร้าน Bald and Hungry ในเมือง Long Beach ซึ่งเป็นร้านเบอร์เกอร์เปิดใหม่แห่งแรกของโลกนะครับ ที่ใช้ตัวละคร NFT ในกลุ่ม Bored Ape Yacht Club จะมีความแปลกพิเศษยังไง ตามผมไปตะลอนกันครับ ผมเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินจากถนนเจ็ดเพื่อมุ่งหน้าสู่เมือง Long beach ใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง ด้านหลังไกลๆที่เป็นตึกสูงๆ คือดาวน์ทาวน์ลอสแองเจลิส รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนี้บางช่วงจะวิ่งลอยฟ้า บางช่วงจะวิ่งบนถนน และจะเป็นใต้ดินผสมกันในเมือง ที่เห็นเป็นทางน้ำขนาดใหญ่คือน้ำจากแม่น้ำลอสแองเจลิสที่ไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่นะครับ มีดอกของต้น Black Mustard สีเหลือง บานข้างทางอยู่ทั่วไปในฤดูใบไม้ผลิ ถึงจะดูสวยแต่ก็เป็นวัชพืชและเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีในช่วงหน้าร้อนที่อากาศแห้ง เมือง Long beach อยู่ทางทิศใต้ของลอสแองเจลิส เป็นเมืองท่าที่สำคัญขนาดใหญ่ มีเรือควีนแมรี่และชายหาดสำหรับปิกนิก ไว้มีโอกาสผมจะพาทุกคนไปตะลอนกันอีกแน่นอน เมื่อมาถึงย่านดาวน์ทาวน์ของเมือง Long beach ก็ลงรถไฟฟ้าที่สถานีถนนห้า และเดินทางต่ออีกประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงที่หมายของเรานั่นก็คือ ร้านเบอร์เกอร์ลิงนั่นเอง ร้าน Bald and Hungry นี้ตั้งอยู่บนถนนเจ็ดตัดกับถนน Junipero Avenue เป็นร้านอาหารแห่งแรกของโลกนะครับ ที่สร้างโดยใช้ธีมจากตัวละคร NFT ในกลุ่ม Bored Ape Yacht Club มีสื่อมวลชน ยูทูบเบอร์ และคนที่สนใจเกี่ยวกับ NFT ที่เป็นเทรนด์ใหม่พอสมควร หรือบางคนอาจจะมาแค่ลองร้านเบอร์เกอร์เปิดใหม่ มีการแจกของที่ระลึกระหว่างรอเป็นสติกเกอร์ และมีการแสดงโชว์เต้นเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่าง ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นในที่สุดก็ถึงคิวของเราแล้วนะครับ เมนูในร้านมีง่ายๆ สอง แบบคือ ฝั่งซ้ายจอสีดำทานเนื้อ และฝั่งขวาจอสีเขียวสำหรับคนทานวีแกนไม่ทานเนื้อสัตว์ ใช้สูตรเดียวกับร้าน Trill Burger ในเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสนะครับ ที่พื้นสกรีนรูป Mutant Ape หรือลิงกลายพันธุ์ รวมถึงกระจกและผนังที่ตกแต่งในธีมของ Bored Ape Yacht Club ผมสั่งเบอร์เกอร์แบบ combo รวมเฟรนช์ฟรายและโซดาชุดละ สิบห้า เหรียญ ถ้าเทียบราคา combo ในท้องตลาดก็ถือว่าแพงกว่าออเดอร์ละ สาม เหรียญเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการใช้พลังของ NFT ในการอัพราคานะครับ ส่วน sales tax ที่เมือง Long beach ก็ค่อนข้างแพงอยู่ที่ สิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายผ่านบัตรไม่รับเงินสด หรือจะชำระเงินด้วย ApeCoin ซึ่งเป็นที่แรกของโลกนะครับ ที่ชำระเงินด้วย ApeCoin ลักษณะ character ของ Bored Ape หมายเลข หกหนึ่งแปดสี่ ขน สีแทน ตา ดูง่วงนอน ปาก ดูเหนื่อยหน่าย ใส่เสื้อ แถบสีน้ำเงินเข้มสลับกับขาว มี background เป็นสีม่วง คุณแอนดี้เหงียนเจ้าของร้านซื้อมาในราคา สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ หรือประมาณ แปด ล้านบาท คนที่ถือ Bored Ape จะได้สิทธิ์ทางการค้าอีกด้วยนะครับ เบอร์เกอร์ที่ผมสั่งเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ เป็นเนื้อบดย่างกับชีส มีหอมขาวและแตงกวาดอง ส่วนรสชาติผมรู้สึกว่าคล้าย Tommy Burger นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์เก่าแก่ของลอสแองเจลิส ถ้ามีโอกาสผมจะพาทุกคนไปตะลอนกันนะครับ การที่ภาพวาดที่ดูเหมือนภาพวาดทั่วๆไปจะราคาสูงได้ขนาดนี้ก็เพราะเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สามารถระบุงานดิจิตอลได้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง ประกอบกับการสร้าง community และการตลาดของเจ้าของผลงานอีกด้วย ที่เมื่อซื้อแล้วนักลงทุนก็หวังว่ามันจะราคาขึ้น ซึ่งเป็นการลงทุน หรือบางคนอาจจะแค่ขายต่อในระยะสั้น หรือบางคนแค่สะสมหรือจุดประสงค์อื่นๆ ก่อนจากกันผมอยากจะขอแนะนำ NFT ของ Thai Now ซึ่งรวมศิลปินคนไทยในลอสแองเจลิสจัดตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนสตาร์ทอัพ Thai Now นะครับ มีงาน หนึ่งร้อย อาชีพที่คนอยากเป็นโดยใช้ตัวละครไก่ We Are All Chicken มีงานหน้ากาก หนึ่งร้อย อารมณ์ งาน Human Being และงาน Gen War สงครามระหว่างวัย Thai Now แพลตฟอร์มสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนธุรกิจคนไทยในต่างแดน ไว้สำหรับหางานหาที่พัก ซื้อขายออนไลน์และดีลสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วทริปหน้าผมจะพาทุกคนไปตะลอนที่ไหน ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ